Cut and Bend เหล็กเส้นสำเร็จรูปสำหรับงานก่อสร้าง ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ โดยไม่ต้องเสียเวลาให้กับการผูกลวดเหล็กขึ้นรูป การผูกลวดเหล็กเพื่อการก่อสร้างในอดีต ยังต้องใช้แรงคน ต้องเสียทั้งเวลาและสิ้นเปลืองวัตถุดิบ แต่ถ้ามีเหล็กเส้นสำเร็จที่ขึ้นรูปมาให้แล้ว เครื่องจักรที่สามารถผลิตเหล็กขึ้นรูปตามรายการประกอบแบบจึงสามารถออกแบบได้ตามความเหมาะสมของการใช้งาน ควบคุมการทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ และใช้โปรแกรมในการออกแบบทุกขั้นตอน เส้นของเหล็กข้ออ้อยจะถูกดึงเข้าไปในเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมการออกแบบไว้แล้ว เหล็กจะถูกดัดตามภาพที่ได้ตั้งโปรแกรมเอาไว้ ไม่ว่าจะดัดโค้งงอแค่ไหนตามองศาที่ต้องการ หลังจากได้เหล็กในแบบที่ต้องการแล้ว เครื่องก็จะตัดโดยอัตโนมัติ ในทุกขั้นตอนการทำงานมีประสิทธิภาพและแม่นยำ เมื่อได้ชิ้นงานที่ต้องการก็นำไปเข้าเครื่องเชื่อมเพื่อขึ้นรูปเป็นโครงเหล็ก จะได้เหล็กเส้นสำเร็จรูปเพื่องานก่อสร้าง ข้อดีสำหรับการทำงาน Save ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำงาน ต้นทุนการผลิต Speed สร้างงานได้รวดเร็ว ใช้เวลาการทำงานน้อย Service บริการตรงความต้องการส่งถึงหน้างานก่อสร้าง Satisfaction ลูกค้าประทับใจทั้งสินค้าและบริการ และนี่คือหนึ่งในความภูมิใจสำหรับเรา Cut and Bend